Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme Flankers นะครับ วันนี้เนี่ยผมมีมาให้ทั้งหมด ห้า กลิ่นด้วยกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปดูเลยครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาเป็นในธีมของเดือนแห่งความรักวันวาเลนไทน์เหมือนเดิมนะ ถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปแล้วก็ตามแหละ แต่ว่าวันไอเดือนแห่งความรักเดือนนี้เนี่ยมันก็จะมีน้ำหอมที่แบบเหมาะกับเดือนนี้แบบหลายๆกลิ่นมากๆเลย แล้วก็ Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ให้ความโรแมนติก ให้ความเซ็กซี่ ให้ความยั่วยวน แล้วก็เหมาะกับเดือนแห่งความรัก เหมาะกับเดือนวันวาเลนไทน์แบบนี้มากๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีมาให้ทั้งหมดเป็น Flankers เนี่ยทั้งหมด ห้า กลิ่นด้วยกัน แล้วก็เป็น ห้า กลิ่นที่มีความแตกต่างด้วย แล้วก็มีความคล้ายคลึงกันด้วย แล้วก็มันอาจจะมีกลิ่นที่ผมชอบ แล้วก็กลิ่นที่ผมไม่ชอบบ้าง เดี๋ยวก็มาดูกันว่าจะเป็นกลิ่นไหนที่ผมชอบบ้างไม่ชอบบ้างแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัว original ก่อน แล้วก็จะไล่ไปตามลำดับที่เขา launch ออกมานะครับ ซึ่งขอเริ่มจากกลิ่นของ Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme Eau de Toilette ที่เป็นตัว original ก่อน ซึ่งเขาก็ออกมาปีแรกเนี่ยปี สองพันเก้า นั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีการ reformulation มาเรื่อยๆ จนมันเป็นกลิ่นที่แบบหลายๆคนจะอาจจะบอกว่ากลิ่นแบบ batch ใหม่ๆเนี่ยมันจะติดทนไม่นาน แล้วก็มันจะเป็นกลิ่นที่เหมือนแบบมีความ spicy ที่น้อยลง มีความแป้งที่น้อยลง มีความเซ็กซี่ที่น้อยลงอะไรเงี้ยมันจะออกไปทางสะอาดไปออกไปทางสดชื่นซะมากกว่า ซึ่ง batch ที่ผมมีอยู่เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่า batch อะไรแต่ว่าน้ำมันก็ค่อนข้างจะใสพอสมควร แล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะอยู่ในคลิปของวันวาเลนไทน์ปีที่แล้วด้วย ซึ่งก็ค่อนข้างจะนานพอสมควรประมาณปีหนึ่งได้แล้วนะครับสำหรับตัว La Nuit de L'Homme ขวดไอ สำหรับกลิ่นของ La Nuit de L'Homme หลอดแบ่งตัวเนี้ยก็ประมาณปีหนึ่งได้แล้วครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเก่าแล้วแหละ เออ ก็ เดี๋ยวมาโคดเดี๋ยวผมจะมาบอก เดี๋ยวผมจะมาบอกโน้ตด้วยนะครับว่าในเว็บ Fragrantica เนี่ยเขามีโน้ตอะไรบ้างรวมถึง Main Accord ด้วยนะครับ Main Accord ของ La Nuit de L'Homme Eau de Toilette จาก Yves Saint Laurent กลิ่นนี้เนี่ย Main Accord จะมี Aromatic นะครับ จะมี Warm Spicy จะมี Lavender จะมี Fresh Spicy นะครับ มี Woody มี Citrus นะครับ ส่วน Top Note เนี่ยเขาจะมี Cardamom แค่โน้ตเดียวเลยนะครับ แล้วก็ Middle Note เนี่ยจะมี Lavender จะมี Virginia Cedar ครับ จะมี Bergamot นะครับ ก็จะเป็นพวก floral จะเป็นพวก woody นะครับ แล้ว base note จะเนี่ย แล้ว base note เนี่ยจะมี vetiver กับ caraway ครับ ก็จะเป็นพวก spicy ทั้งหลายเหมือนกันครับ ซึ่ง กลิ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะขอฉีดที่ผิวด้วย เพราะว่า ผมชอบอยู่ สอง กลิ่นในลายนี้ครับ ผมกำลังจะแบบว่าชั่งใจอยู่ว่าผมจะซื้อกลิ่นไหนดี เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะ test กลิ่นนี้บนผิวแล้วก็อีกกลิ่นหนึ่ง ซึ่งก็น่าจะเป็นปีต่อมาที่เขา launch ไอตัว La Nuit de L'Homme กลิ่นกลิ่นนี้เนี่ยแหละนะครับ คือกลิ่นไอ batch ปีที่ผมได้มาเนี่ยผมน่าจะรู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ batch ปี สองพันเก้า แน่นอนครับ หรือว่ามันน่าจะเป็นปีพวกแบบ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด อะไรประมาณนี้ที่ กลิ่นมันมีความสดชื่นมากขึ้น แล้วก็กลิ่นมันแบบมีความ spicy น้อยลง มีความเบาบางของกลิ่นที่มากขึ้น ซึ่งก็อย่างที่หลายๆคนรู้แหละว่าเขาก็ reformulation มาตลอด จนถึงปัจจุบันเขาก็น่าจะมีกลิ่นมันก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีไปในทางที่คนไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย แต่ว่าผมว่ามันก็จะเป็นน้ำหอมอมตะ มันจะเป็นน้ำหอมสามัญประจำบ้านของใครหลายๆคนที่รู้สึกว่าทุกครั้งในเดือนวันวาเลนในวันวาเลนไทน์หรือว่าวันเวลาที่คุณไปเดทหรือคุณไปเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องอย่างน้อยมันต้องมีแบบสักขวดหนึ่งในไลน์เนี้ยหรือว่าในแบบ Flankers เนี่ยที่คุณจะควรจะต้องมีไว้อะไรเงี้ยนะครับ อืมและกลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่ามันให้ความแบบสดชื่นมากขึ้น ให้ความดมง่ายมากขึ้น ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า batch เก่าๆเนี่ยมันน่าจะออกไปทางแบบ spicy มากขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามี cardamom ที่มากขึ้น มีความแป้งๆที่มากขึ้น มีความเซ็กซี่ที่มากขึ้น มีความยั่วยวนที่มากขึ้นหรือเปล่า ซึ่งผมก็จำได้ว่าไอ้ช่วงแรกๆที่ผมลองใช้กลิ่นเนี่ยมันก็แรงนะ เออผมรู้สึกว่ามันก็มีความแรงอยู่ แต่ด้วยความที่มันเป็นหลอดแบ่งด้วย มันก็น้ำหอมมันอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายมากกว่าพวกขวดเต็ม หรือว่ามันอาจจะระเหยไปทำหรือแบบ หรือมันอาจจะมีความที่กลิ่นมันเพี้ยนไปตามกาลเวลา อันนี้ก็มีส่วนเหมือนกัน อืม ซึ่งผมรู้สึกว่ามันให้ความแบบ สดชื่นมากขึ้นแล้วกันประมาณนี้มีความสะอาดมากขึ้น ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบ ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็น อะไรที่เราก็ต้องเสี่ยงโชคเหมือนกันนะ เวลาที่เราจะไปซื้อ La Nuit de L'Homme สักขวดนึงเนี่ย ถ้าคุณซื้อจากเว็บไซต์เนี่ย คุณก็อาจจะต้องเดาว่าแหละ หรือว่าอาจจะต้องแบบเล่นเกมกับคนจากในเว็บได้แหละว่า ว่าคุณจะได้ batch อะไรมาอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเราสามารถติดต่อกับผู้ขายได้เนี่ยเราก็สามารถขอเขาเป็น batch เก่าๆได้ไหมอย่างเงี้ย หรือว่าเราสามารถสอบถามเขาได้ว่า batch ที่เขาจะขายให้เราเนี่ยมันเป็น batch ปีอะไรนะ เพราะฉะนั้นก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะซื้อ La Nuit de L'Homme Eau de Toilette เนี่ยก็ ซื้อแบบว่าซื้อแบบสามารถสอบถามกับผู้ขายได้แล้วกันว่าเขามี batch ไหนให้ที่เราสามารถซื้อได้ เพราะฉะนั้นก็เลือก batch เก่าๆเลือก batch เก่าๆผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะสมมากกว่านะครับสำหรับกลิ่นของ Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme Eau de Toilette นะครับสำหรับกลิ่นนี้เนี่ยผมจะให้คะแนน เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนแล้วกันนะครับ เพราะว่าสาเหตุหนึ่งคือมัน reformulation ด้วยกลิ่นมันมีความเบาบางลงด้วย แล้วก็มีความเซ็กซี่มีความยั่วยวนที่น้อยลงกว่า batch เก่าๆมาก แต่ว่ามันก็ อย่างที่ผมบอกไปในน้ำหอมกลิ่น ในน้ำหอมคลิปของวันวาเลนไทน์นะว่ามันก็สามารถที่จะใช้ได้ในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง มันไม่สามารถฉีดได้ทั้งวัน เพราะว่ามันก็ติดทนไม่นานอะไรเงี้ยเว้นแต่ว่าคุณพกหลอดแบ่งไปฉีด แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมาะสมที่จะใช้แบบฉีดทั้งวันอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของแต่ละคนแล้วกันเป็นมันเป็นแบบนานาจิตตังเนาะแต่ว่าส่วนตัวผมเองผมจะเลือกฉีดเฉพาะเวลาที่เราจะต้องไปเดทหรือว่าเราต้องการความเซ็กซี่ความยั่วยวนอะไรประมาณนี้มากกว่า ซึ่งมันก็เหมาะกับช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งมากกว่า ซึ่งคุณก็ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องการความติดทนนานอะไรจากมันมากขนาดนั้นนะครับอืมก็เลยให้ เจ็ดจุดห้า คะแนนแล้วก็เดี๋ยวเรามาที่กลิ่นต่อมาเลยดีกว่าครับ ก็กลิ่นนี้ launch ในปี สองพันสิบ นะครับ ก็คือ Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme Le Parfum นะครับ เป็นขวดสีดำสนิทเลยครับ กลิ่นนี้เนี่ยมาดูที่ Main Accord กันก่อนแล้วกันครับ Main Accord จะมี Fresh Spicy นะครับ จะมี Fruity จะมี Sweet จะมี Aromatic นะครับ จะมี Lavender Woody Vanilla Warm Spicy Anise แล้วก็ Amber นะครับ มาดูที่โน้ตกันนะครับ โน้ต top note เนี่ยจะมี Pepper นะครับ จะมี Anise จะมี Bergamot นะครับ Middle note เนี่ยจะมี Fruity Notes นะครับเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นโน้ตอะไร แต่ว่าเขาบอกมาว่าเป็น Fruity Note แบบรวมๆนะครับ แล้วก็จะมี Lavender นะครับ จะมี French Labdanum นะครับ Base Note จะมี Vanilla จะมีจะมี Patchouli แล้วก็จะมี Vetiver นะครับ ก็จะเป็นพวกให้ความหวาน ให้ความ spicy แล้วก็ให้ความ woody นะครับ กลิ่นนี้แหละผมจะฉีดที่ผิวด้วยเพราะว่าผมชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อจะซื้อ La Nuit de L'Homme หรือว่าตัว La Nuit de L'Homme Le Parfum ดีนะครับอืมจะเป็นสองกลิ่นนี้ที่ผมรู้สึกว่า ซึ่งกลิ่นนี้ผมก็ได้ขนาด สองมิลลิลิตร มาครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมใช้ปริมาณไปเยอะพอสมควร แล้วผมก็ซื้อหลอดแบ่งมาเพิ่ม แต่ว่าเป็น สามมิลลิลิตร แล้วก็ขวดประมาณนี้แหละ ผมซื้อมาจากร้านเดียวกันครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรง description ด้านล่างด้วยนะครับสำหรับร้านแบบนี้นะ เพราะว่าผมก็ซื้อตัว Le Parfum มาจากร้านนี้เหมือนกัน แต่ว่าของยังไม่มาครับ แล้วก็คิดว่ามันอาจจะเป็นช่วงทดลองที่เออถ้าใช้ไปเรื่อยๆแล้วเราอาจจะชอบมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะซื้อกลิ่นนี้มากขึ้น แต่ว่าตอนแรกผมรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันอยู่อันดับท้ายๆเลย มันไม่ได้อยู่อันดับแรกๆเลย แต่ว่าอันตอนเนี้ยมันอยู่อันดับหนึ่งหรือสอง พอๆกับตัว Eau de Toilette เลยนะครับ อืมก็ปริมาณใช้ไปเยอะมากๆพอสมควร แล้วก็เดี๋ยวกลิ่นเนี้ยผมจะฉีดที่ผิวให้ดูด้วยนะครับ อืม น้องผมบอกว่าน้องผมดมที่กระดาษน้องเขาบอกว่ามันเป็นกลิ่นดินดินเป็นกลิ่น spicy อะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็จริงๆนะ มันให้ความ earthy มันให้ความ spicy แบบ dark dark มีความแบบสุขุม มีความดูโตมากขึ้นจากเอ่อตัว original ขึ้นมากๆเลยครับ แต่กลิ่นพวกแบบ fruity note อะไรเงี้ยบนผิวผมผมไม่ค่อยได้กลิ่นนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันให้ความเป็นแบบ เป็น spicy จากแบบ pepper เนี่ยชัดเจนมากๆในช่วงแรกครับ แล้วก็จะมีความอมเปรี้ยวของเบอร์กามอตอยู่ แล้วก็กลิ่นแบบหวานๆแบบวานิลา หรือว่ากลิ่นพวกให้ความหวานแบบ fruity note วานิลาเนี่ยผมไม่ค่อยได้กลิ่นบนผิวผมเลยนะ แต่โดยรวมผมรู้สึกว่าเป็นเป็นกลิ่นที่มีความ dark มากขึ้น มีความดูโตมากขึ้น แล้วก็สามารถหวังผลของการติดทนนานได้มากกว่าตัวมากกว่าตัว Eau de Toilette ด้วย เพราะว่ากลิ่นนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับอืมไม่แน่ใจว่าเป็น concentration แบบไหน ซึ่งแน่แหละว่ามันไม่ใช่ Eau de Toilette แน่นอน หรือว่ามันอาจจะเป็น Eau de Parfum Intense หรือว่าเป็น Eau de Parfum ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็น Parfum ก็ได้แต่แต่ว่ากลิ่นนี้โดยรวมอ่ะผมรู้สึกว่าฉีดบนผิวนะ ผมรู้สึกว่า มันดูมีความสนุกสนานน้อยลง มันดูมีความโตมากขึ้นจากตัว Eau de Toilette อย่างเงี้ย ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเข้าทางผมมากกว่า แล้วก็รู้สึกว่าใช้ไปใช้มามันแบบบนผิวกับบนกระดาษเนี่ย ผมว่ากลิ่นมันคนละเรื่องเลยนะ อืม มันมีความใกล้เคียงกันอยู่แหละ มันแบบไม่ได้ต่างกันมาก แต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นบนผิวผมเองเนี่ยมันหอมมากกว่าบนกระดาษเยอะเลยครับ อืม ก็เลยเป็นที่มาว่าผมถึงจะฉีดเทียบบนผิวแล้วก็ได้ใช้ไปใช้มาเรื่อยๆ รู้สึกว่าชอบมันมากขึ้น อืม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Le Parfum เหมือนกันก็คือ Jean Paul Gaultier Le Parfum ซึ่งผมก็ได้ลองแล้วผมก็ยังรู้สึกชอบมันมากๆจนถึงตอนนี้จนผมแบบสั่งมาแล้วแต่ว่ายังไม่มานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแล้วก็จะมาทำคลิป unboxing ด้วยนะครับ ให้ความโตมากขึ้นแล้วก็ช่วงหลังมันจะออกมีความ earthy ก็คือแบบความดินดินความเขียวๆอะไรเงี้ยมากขึ้นแต่ว่ามัน blend กับพวกกลิ่น spicy กลิ่นพวกแบบวานิลากลิ่น vetiver กลิ่นพวกแบบ labdanum กลิ่นลาเวนเดอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะดี แล้วก็กลิ่นส่วนใหญ่ที่เป็น concentration แบบ Eau de Parfum หรือกลิ่นแบบ Parfum ก็ตามอย่างเงี้ยกลิ่นเปิดของเขามันจะมีความ smooth มากกว่ากลิ่นพวก Eau de Toilette หรือว่า Eau de Cologne แบบนั้นมากกว่านะครับอืมผมรู้สึกว่ามันให้ความ smooth มากกว่าตั้งแต่เริ่มเลย แล้วก็รู้สึกว่าการหวังผลอย่างที่บอกไปว่าติดทนนานมากกว่าตัว Eau de Toilette ด้วย เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ทีแล้วกันว่าการกระจายตัวกับติดทนนานกลิ่นไหนดีกว่ากันนะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยผมจะขอให้คะแนน แปดจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับมันจะเป็นกลิ่นที่แบบคุณอาจจะต้องใช้เวลาดมใช้เวลาศึกษาใช้เวลาที่จะให้แบบน้ำหอมมันเติบโตไปกับคุณสักระยะหนึ่งเพราะว่าผมก็ไม่ได้ชอบมันมากในช่วงแรกเลยนะครับแต่ว่าใช้ไปใช้มาแบบใช้ทั้งกลางวันด้วยใช้ทั้งกลางคืนก่อนนอนด้วย มันก็รู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่แบบเออมันน่าจะเหมาะกับเราแล้วก็ที่ผมหาลองแบ่งมาเพิ่มก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวเราขอเวลาใช้ไปสักแบบนานๆหน่อยอะไรเงี้ยมันอาจจะได้กลิ่นที่เราชอบมันมากขึ้นอืมเพราะว่า สองมิลลิลิตร มันน่าจะไม่พอแล้วนะครับในตอนนี้นะครับอืมงั้นเดี๋ยวเรามาที่กลิ่นต่อมาเลยแล้วกันนะครับ มาต่อกันที่ La Nuit de L'Homme L'Intense หรือว่า L'Homme Intense นั่นเองครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ย launch ออกมาในปี สองพันสิบห้า นะครับ main accord ของเขาเนี่ยจะมี Patchouli นะครับ จะมี Violet จะมี Violet นะครับ จะมี Vanilla มี Iris มี Woody มี Earthy นะครับ มี Aromatic มี Sweet Patchouli แล้วก็ Amber นะครับ ส่วนโน้ตของเขาเนี่ย top note เนี่ยจะมี Iris กับ Violet นะครับ ก็คือเปิดมาเนี่ยจะมีความ floral ชัดเจนมากๆก่อนเลยครับ แล้วก็ middle note เนี่ยจะมี Vanilla จะมี Sage นะครับ ก็จะมีพวกความ spicy ความหวานเพิ่มมากขึ้นครับ base note เนี่ยจะมี tonka bean ด้วยและจะมี patchouli ด้วยก็คือจะให้ความหวานที่มากขึ้น แล้วก็จะให้ความเป็น woody note มากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นเนี้ยเนี่ยซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยในช่วงที่ผมลองใช้แรกๆเนี่ยผมให้เป็นอันดับสองเลยนะจากตัวอันดับหนึ่งตอนแรกที่ผมให้ก็คือตัว ก็คืออันดับหนึ่งตอนแรกที่ผมให้เนี่ยก็คือ Eau de Toilette นะครับแต่ว่าแล้วก็อันดับสองเนี่ยจะเป็น L'Intense นะครับแต่ว่าพอ ใช้ไปใช้มาเรื่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ให้ความ floral มากขึ้นเป็นแบบเอ่อเป็น floral version จากตัว La Nuit de L'Homme ปกติอะไรเงี้ยมากกว่าแต่ว่าอืมมันก็มีความเป็น iris มีความเป็น floral note ที่ชัดเจนมากกว่าตัว Eau de Toilette แต่ว่าความ deep หรือความ intense อย่างที่ชื่อเขาบอกเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ให้มาสักเท่าไหร่เลย รู้สึกว่ามันก็เป็นกลิ่นที่แบบออกไปทาง floral ออกไปทาง feminine ซะด้วยซ้ำอืมมันไม่ได้มีความ intense อะไรเลย ชื่อมันก็ไม่ได้ไม่ได้บ่งบอกความเป็นน้ำหอมตัวนี้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า มันก็ไม่ค่อย intense เท่าไหร่แล้วก็ติดทนไม่นานสักเท่าไหร่เออติดทนจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันก็พอๆกับ La Nuit de L'Homme batch เก่าๆได้เลยอย่างเงี้ยเท่าที่ผมไปดูคลิปมาอย่างเงี้ยนะเออมันแบบ ติดพอๆกับ batch เก่าๆเลยแต่ถ้า batch ใหม่ๆอย่างเงี้ยของตัวปกติเงี้ยกลิ่นเนี้ยจะติดทนนานมากกว่า แต่ว่ามันก็อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง ถ้าคุณฉีดบนเสื้อผ้าก็ประมาณ แปด ชั่วโมงอะไรเงี้ย max สุดก็ประมาณ แปด ชั่วโมง แต่ว่าตัวปกติอย่างเงี้ยก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงอืมถ้า batch ใหม่ๆอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็ต่างกันนิดหน่อยแล้วก็กลิ่นมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมาก ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะถ้าเราจะเลือกสักกลิ่นหนึ่งถ้ามีแบบตัวปกติ แล้วก็มีตัว L'Intense อย่างเงี้ยผมยังเลือกตัวปกติหรือว่าตัว Eau de Toilette มากกว่า เพราะว่า มันดูมีความเป็น masculine มากกว่ากลิ่นเนี้ยมันจะออกไปทาง floral note ใช่ไหมก็จะมีความเป็น feminine มากกว่า มีความเป็นน้ำหอมผู้หญิงมากกว่า แต่ว่าผู้ชายก็ใช้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าชื่อหลาย ๆ คนที่แบบอาจจะคิดว่ามันมีความดัก มันมีความหนักมากขึ้น มันมีความ dark มากขึ้น ซึ่งตัว Le Parfum อ่ะมันทำได้ดีมากกว่าไอ้ความ dark ไอ้ความหนักความติดทนนานอะไรเงี้ยตัว Le Parfum ทำได้ดีมากกว่านะครับอืม เพราะฉะนั้นผมให้คะแนนเจ็ดเต็มสิบนะครับ ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่เป็นกลิ่นที่ผมชอบ แต่ผมยังรู้สึกว่าผมยังชอบตัว Le Parfum มากกว่าก็เลย ให้ แปดจุดห้า มั้งอืมให้ แปดจุดห้า นะครับ มามาที่กลิ่นต่อมานะครับ ก็เป็นกลิ่นของ Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme Eau Electrique นั่นเองครับ กลิ่นนี้เนี่ยออกมาในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ กลิ่นนี้เนี่ย main accord เนี่ยจะมี aromatic นะครับ จะมีวานิลา จะมี woody fresh spicy นะครับ herbal citrus fruity lavender sweet amber นะครับ Top note ของเขาเนี่ยจะมี green apple นะครับ จะมี lemon จะมี mandarin orange นะครับ Middle note เนี่ยจะมี geranium lavender sage orange blossom นะครับ Base note จะมีวานิลา มี tonka bean มี cashmere wood ครับ มี cedar patchouli แล้วก็ vetiver นะครับ จะเห็นได้ว่าไอ้สี่กลิ่นที่ผ่านมาแล้วเนี่ย มันจะมีโน้ตที่คล้ายๆเดิมอยู่ ซึ่งก็เป็นพวกโน้ตแบบ patchouli vetiver cedar วานิลา tonka bean อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเพิ่มเติมก็จะเป็นพวกโน้ตที่เขาใส่มาในแต่ละ flanker ของเขานะครับ ซึ่งกลิ่นเนี่ยผมรู้สึกว่าให้ความแตกต่างมากๆ มันจะออกไปทางเป็น blue fragrance ซะมากกว่า เป็นแบบ blue fragrance ในลายของ La Nuit de L'Homme ซะมากกว่าอะไรเงี้ย อืม มันให้ความเหมือนแบบ Sauvage Dylan Blue Bleu de Chanel Yves Saint Laurent Y Life ที่ผมมีอยู่หรือว่า Y Eau de Parfum หรือว่ากลิ่น Blue Fragrance อื่นๆเองมันจะเป็นแนวๆนั้นมากกว่า ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำไมถึงตัดสินใจ launch กลิ่นนี้ออกมา เพราะว่าเหมือนเราก็ไปซื้อ Dior Sauvage หรือว่าเราไปใช้ Bleu de Chanel หรือว่าเราใช้พวก Dylan Blue ที่ มันติดทนนานมากกว่า แล้วก็เป็นเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามันให้ความแบบ deep มากกว่าด้วยสำหรับตัว Dylan Blue อะไรเงี้ยแล้วก็คนน่าจะชอบง่ายมากกว่า เพราะมันก็มีความทั้งความเซ็กซี่ มีทั้งความ complex มีความใช้ง่ายด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ากลิ่นเนี้ยก็ เออให้ความแบบแนวๆเดียวกันเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะแบบมีความสนุกสนานมากขึ้น มีความเป็น bubblegum มากขึ้น มีความเป็นแบบ fresh spicy มากขึ้น แล้วก็ โน้ตอย่าง floral ที่เขาใส่มาเยอะๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่ คือผมจะได้กลิ่นแนวๆแบบ Paco Rabanne Invictus ซะมากกว่า พวกแบบ Invictus ปกติ Invictus Aqua อะไรเงี้ยซะมากกว่า ซึ่งแบบผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบน้ำหอมประเภทนั้นสักเท่าไหร่ แต่ว่าในเรื่องของกลิ่นอ่ะผมรู้สึกว่ามันก็เป็นกลิ่นที่ดี เป็นกลิ่นที่หอม แล้วก็ถ้าคุณไม่มี Sauvage คุณไม่มี Bleu de Chanel ไม่มี Dylan Blue อย่างเงี้ย คุณก็สามารถซื้อกลิ่นนี้ได้ เพราะว่าผมก็รู้สึกว่ามันก็สามารถเทียบเคียงกันได้ หรือว่าคุณก็ถ้าคุณมีพวกนั้นแล้วคุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อกลิ่นนี้นะ เพราะว่าราคาสำหรับกลิ่นนี้เนี่ยมันก็เหมือนคุณซื้อ Sauvage หรือว่าคุณซื้อ Chanel นั่นแหละ อาจจะต้องเพิ่มตังค์นิดนึง แต่ว่าถ้าคุณชอบ Dylan Blue คุณก็ไปหา Dylan Blue ได้เลย เพราะว่ามันก็ถูกกว่าพอสมควรนะครับสำหรับไอตัวโอสำหรับกลิ่นของ Eau Electrique กับตัว Dylan Blue อย่างนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของการติดทนนานผมให้ประมาณเท่าๆกับตัว Eau de Toilette เลยครับที่เป็น batch เก่าๆอะไรเงี้ยแต่ว่ากลิ่นเนี้ยถ้า batch ใหม่ๆตัวธรรมดากับตัว Eau Electrique เนี่ย Eau Electrique เนี่ยจะติดทนนานมากกว่าหน่อยก็ประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงก็ถือว่าอยู่ในระดับทำได้ดีอืมก็อยู่ในระดับ designer brand ทั่วไปไงแต่ว่า อืมก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าคุณมี Blue Fragrance อื่นๆแล้วคุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อกลิ่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้คะแนนเจ็ดเต็มสิบคะแนนเท่ากับตัว L'Intense นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ซื้อเพราะว่าชอบ Le Parfum มากกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาที่กลิ่นสุดท้ายนะครับ Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme Eau de Parfum หรือว่า อี ดี พี นั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยชื่อของเขา อี ดี พี เนาะซึ่งมันน่าจะออกมา จากตัว Eau de Toilette เนี่ยประมาณปีหนึ่งซึ่งมันน่าจะแบบ มันควรจะเป็นแบบว่าตัว Eau de Toilette ออกมาก่อน แล้วก็มี Eau de Parfum แล้วก็มี Intense แล้วก็มี Le Parfum แล้วก็ตัว Eau Electrique ค่อยออกมาทีหลังใช่ไหมแต่ว่าเขาไม่ได้เรียงแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ เพราะไอตัว Eau de Parfum เนี่ยเขาออกมาในปี สองพันสิบเก้า นะครับ Main accord ของเขาเนี่ยจะมี aromatic นะครับ จะมี warm spicy จะมี woody มี leather vanilla lavender patchouli earthy amber แล้วก็ animalic นะครับ Top note เนี่ยจะมี cardamom grapefruit นะครับ Middle note จะมี leather นะครับ จะมี lavender จะมี clary sage นะครับ Base note จะมี tonka bean sandalwood patchouli แล้วก็ vetiver นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมให้กลิ่นที่มีความรุนแรงมากที่สุดเลยครับ เพราะว่าผมฉีดบนกระดาษประมาณ สอง สเปรย์แล้วก็ ผมพักถ่ายวิดีโอ ก็ออกไปเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับเข้ามาในห้องเนี่ย กลิ่นที่ลอยอยู่บนอากาศเนี่ยจะเป็นกลิ่น Eau de Parfum ซะส่วนใหญ่เลย ซึ่งแบบเป็นกลิ่นที่ strong มากๆ แล้วก็เกินคำว่า Eau de Parfum ด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าแทนที่ Le Parfum มันน่าจะ strong มากกว่าใช่ไหมแต่ไม่ครับ เพราะว่าไอตัว Eau de Parfum เนี่ย strong มากกว่าด้วยนะครับ Le Parfum เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสเปรย์ด้วยที่สเปรย์มันออกมาไม่เยอะ เพราะฉะนั้นก็มันอาจจะเป็นกลิ่นที่ติดผิวมากกว่า แต่ว่า Eau de Parfum ผมได้ขวดใหญ่มาแล้วก็สเปรย์มันกว้างกว่า เพราะฉะนั้นก็มันอาจจะ มันอาจจะมีความกระจายตัวที่มากกว่า แต่ว่าผมรู้สึกว่าไอตัว concentration เนี่ยมันสูงๆเนี่ย มันจะเป็นกลิ่นที่ติดผิวมากกว่า ซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะครับ กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ในไลน์เนี้ยเป็นกลิ่นที่ผมไม่ชอบมากที่สุดทั้งทั้งที่หลายคนหลายๆคนอาจจะชอบนะ เพราะว่ามันเพิ่มความ spicy ที่มากขึ้นจากตัวปกติมากๆเลย แล้วก็เพิ่มความเป็น leather หรือว่าเพิ่มความเป็นหนังที่มากขึ้น เพิ่มความ spicy ที่มากขึ้น แล้วก็จะมีโน้ตหนักๆมากขึ้น พวก base note จะเป็นพวก woody note อะไรเงี้ยก็จะมีมากขึ้น อย่างเช่นพวกตัว sandalwood หรือว่าตัว patchouli อะไรเงี้ยหรือว่าพวกโน้ต spicy อย่างพวก cardamom หรือว่า vetiver เองก็ตามเนี่ยหรือว่า clary sage เองก็ตามเงี้ยจะเป็นพวกโน้ตแบบ spicy เนาะแต่ว่า floral note เนี่ยมันมาแค่กลิ่นเดียวก็พวก lavender ซึ่งแบบได้กลิ่นน้อยมากๆ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าดมยิ่งดมเรื่อยๆก็ยิ่งรู้สึกมึนหัว เข้าไปเรื่อยๆเลย เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่หนักเป็นกลิ่นที่ strong เป็นกลิ่นที่ดมยังไงผมก็ไม่ชอบอ่ะเออคือแบบ จะเห็นได้ว่าถ้าเทียบกับหลายๆขวดกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ผมฉีดน้อยที่สุดแล้วนะครับ อืม เป็นกลิ่นที่ผมชอบน้อยที่สุดแล้ว เออ เป็นกลิ่นที่แบบ ทั้งที่หลายๆคนชอบผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมผมถึงไม่ชอบ แล้วก็ไม่เคยฉีดบนผิวเลย ฉีดลองบนกระดาษอย่างเดียว แล้วก็ฉีดลองบนผิวด้วยแต่ว่าไม่ได้ฉีดใช้ในชีวิตประจำวันเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราฉีดไปแล้วมันน่าจะ เราน่าจะไม่ชอบเราน่าจะอยากอาบน้ำแน่นอนครับ แต่ว่าการติดทนนานอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ติดทนนานเป็นกลิ่นที่ strong มากๆอืมที่เทียบกับตัว Le Parfum ได้เลย แต่ว่าในเรื่องของกลิ่นผมชอบตัว Le Parfum มากกว่าเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้กลิ่น ผมจะให้คะแนน ห้าเต็มสิบคะแนนแล้วกันนะครับ ขอโทษสำหรับคนที่ชอบตัว Eau de Parfum ด้วย แต่ว่าสำหรับผมเองผมไม่ชอบนะครับ อืม ขอขออภัยด้วยนะครับ มาแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปการกระจายตัวการติดทนนาน แล้วก็เรื่องของราคาว่าราคากลิ่นไหนมันถูกหรือแพงมากที่สุดนะครับ เริ่มของเริ่มจากการกระจายตัวก่อนละกันการกระจายตัวเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่า Eau de Toilette เนี่ยมันจะกระจายตัวอันดับหนึ่งอยู่แล้วครับ ให้คะแนนกระจายตัวมากที่สุดเลยครับ แล้วก็รองลงมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นตัว Eau เป็นตัว Eau Electrique นะครับ ก็อยู่อันดับสองแล้วก็อันดับสามเนี่ยผมให้ตัว L'Intense อืมแล้วก็อันดับสี่จะเป็นตัว Eau de Parfum แล้วก็อันดับห้าเนี่ยจะเป็น Le Parfum มันจะเป็นกลิ่นที่เป็น concentration ที่สูง ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะสูงพอๆกับตัว Eau de Parfum นี่แหละ ไม่รู้ว่าเป็น Eau de Parfum Intense หรือเปล่าสำหรับ Le Parfum นะ หรือว่าเป็น Eau de Parfum ปกติ แต่ว่าน่าจะเป็น Eau de Parfum Intense แหละ เพราะว่าเขาปล่อยตัว Eau de Parfum มา มันก็ไม่น่าจะทำให้มันซ้ำกันนะครับ อืม แล้วก็ในเรื่องของการติดทนนานเนี่ย ผมให้ตัว ให้ตัว Eau de Parfum มากที่สุดแล้วกัน ผมคิดว่าตัว Eau de Parfum มากที่สุด แล้วก็อันดับสองเนี่ยสำหรับการติดทนนานมากที่สุดเนี่ยผมให้ Le Parfum ครับ แล้วก็เป็นตัว L'Intense เป็นตัว Eau Electrique แล้วก็เป็นตัว La Nuit de L'Homme ที่เป็นกลิ่นที่ติดทนนานน้อยที่สุด อืม รวมถึง batch เก่าๆด้วย แล้วก็ batch ใหม่ๆด้วย ถึงแม้ว่า batch เก่าๆมันจะติดทนนาน แต่ว่ามันก็สู้ Eau de Parfum ไม่ได้ หรือว่าสู้ตัว Le Parfum ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของราคาเนี่ยเท่าที่ผมไปเช็คมาเนี่ยตัว Eau de Toilette เนี่ยก็ถูกสุดอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นกลิ่นของเป็น concentration แบบ Eau de Toilette เนาะ ราคามันก็จะถูกที่สุดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นพวกไอ้สี่ตัวที่เหลือเนี่ยราคาจะใกล้เคียงกันมากๆเลย วิ่งอยู่ประมาณ สองพันสองร้อย ถึงประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย อย่างเงี้ยไม่ไม่เกิน สามพัน อยู่แล้วนะครับไอ้สี่กลิ่นที่เหลือนะ แต่ว่า La Nuit La Nuit de L'Homme เนี่ย หกสิบมิลลิลิตร ก็ตามเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สองพัน จนถึง สองพันสองร้อย ประมาณเนี้ยไม่น่าเกินนี้แล้วนะครับสำหรับ หกสิบมิลลิลิตร แต่ว่าถ้า ร้อยมิลลิลิตร อย่างเงี้ยก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย ซึ่งก็เป็นราคาที่จับต้องได้แล้วก็เป็นราคาที่ไม่แพงเลยครับอืมแล้วก็ผมก่อนหน้านี้นะผมฉีดบนกระดาษเนี่ยแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วก็ผมให้น้องเขามาดมแล้วก็ให้คะแนนครับ ซึ่งคะแนนของแต่ละกลิ่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบกลางๆถึงแย่นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเหมือนกัน เริ่มจากตัว Eau de Toilette ก่อนละกัน ตัวตัว Eau de Toilette เนี่ยเขาให้คะแนน หก คะแนนเลยนะครับ แล้วก็แล้วก็ตัว Le Parfum เนี่ยเขาให้ สาม คะแนนนะครับ แล้วก็ L'Intense เนี่ยเขาให้ ห้า คะแนนนะครับ ตัว Eau Electrique เนี่ยให้มากที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ หกจุดห้า คะแนนเลยนะครับ แล้วก็กลิ่นอย่าง Eau de Parfum อย่างเงี้ยเขาให้ สาม คะแนนนะครับ ก็เป็นกลิ่นที่แบบ ผมก็ไม่ชอบกันแหละ แต่ว่าผมก็เกรงใจผมก็ให้ ห้า คะแนนแล้วกันสำหรับตัว Eau de Parfum เนาะอืมก็เป็นลายน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่าพอได้ลองไปเรื่อยๆ แล้วก็มีกลิ่นที่เราชอบมากขึ้นแล้วก็เป็นกลิ่นที่เราแบบมีทั้งกลิ่นที่แบบไม่ชอบยังไง ก็ลองไปเรื่อยๆก็ไม่ชอบอยู่อย่างนั้นนะครับ อืมก็เป็นลายเป็น Yves Saint Laurent ที่แบบเป็นลายจากบ้าน Yves Saint Laurent ที่แบบมีความคลาสสิก มีความ modern คลาสสิก แล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบอมตะไปแล้วนะครับอืมโดยโดยเฉพาะกลิ่นของ Eau de Toilette อย่างเงี้ยที่ทุกวันนี้เราก็ยังได้กลิ่นอยู่ แล้วก็ผมเองผมก็อยากจะฉีดอยู่อยากจะใช้อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ Le Parfum อย่างเงี้ยมันออกมาในปี สองพันสิบ มันอาจจะดูเก่ามันอาจจะดูแบบอาจจะมีการ reformulation ไหมในอนาคต แต่ว่าตอนนี้เท่าที่ผมรู้มาเขายังไม่ reformulation ซึ่งก็เป็นเรื่องที่โชคดีแล้วแหละ แต่ว่าไม่แน่ว่าในอนาคตเขาก็ไม่แน่ว่าอาจจะ reformulation ตามตัว Eau de Toilette หรือเปล่า เพราะมันก็ออกมา หนึ่งปีให้หลังจากตัว Eau de Toilette อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะมีความเก่าพอสมควรแล้วแหละ แต่ว่าผมว่ามันก็จะมีกลิ่นที่ใช้ไปใช้เรื่อยๆใช้ผมใช้ไปเรื่อยๆผมก็เริ่มชอบมากขึ้นแล้วก็น่าจะอยู่ใน fragrance wish list ของผมด้วยซึ่ง ผมก็ ยังไม่มีตัวแบบในลายของ La Nuit de L'Homme หรือว่าในลายของ L'Homme เลยที่แบบเป็นขวดที่ให้ความใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยแต่ว่าผมมีตัว Y Life ซึ่งอยู่ในอีกลายหนึ่งซึ่งเป็นในลายของ Y นะครับอืมซึ่งในลายของ Y เนี่ยผมก็ยังไม่เคยลองตัว Eau Fraîche ซึ่งเขาออกมาล่าสุดใช่ไหมล่ะแต่ว่าผมได้ลอง Y Eau de Toilette แล้วได้ลอง Y Eau de Parfum แล้วแล้วก็นี่แหละ Y Life เนี่ยผมรู้สึกว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่าง Y Eau de Toilette แล้วก็ Y อี ดี พี เพราะฉะนั้นก็เลยเลือก Y Life มาแล้วก็มันให้ความเป็น Blue Fragrance เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าผมถึงแบบ ไม่ได้ตัดสินใจที่จะซื้อตัว Eau Electrique เพราะว่ารู้สึกว่ามันให้ความซ้ำกับตัว Y Life นั่นเองนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อยากจะรู้ความเห็นทุกคนว่าทุกคนชอบ Y Eau de Parfum ทุกคนชอบ La Nuit de L'Homme Eau de Parfum ไหมครับแล้วก็มีกลิ่นอะไรมีกลิ่นไหนที่คุณชอบบ้างทั้งหมดห้ากลิ่นนี้ผมก็อยากจะ ให้ทุกคนแบบเรียงเป็นแบบ list ที่คุณชอบมากที่สุดอันดับหนึ่งถึงอันดับห้าแล้วกันครับผมก็อยากจะรู้แล้วก็พิมพ์มาให้คำตอบผมได้ในช่องคอมเมนต์ละกันครับแล้วก็สาเหตุที่ผมแต่งตัวแบบนี้เนี่ยเพราะว่าผมถ่าย เอ็ม วี แต่ว่าถ่ายที่บ้านเนี่ยเพราะว่าผมทำเพลงที่จะเอาไว้ส่งอาจารย์แต่ว่ามันเป็นเพลง cover แล้วก็อยากจะแล้วเขาให้ลงในช่อง YouTube ด้วยซึ่งผมก็จะเอาลงช่องช่องนี้แหละช่องน้ำหอมของผมเนี่ยแหละแล้วก็ผมก็ได้ทำเพลงกับเพื่อนเมื่อ ผ่านๆมาแล้วแหละแต่ว่ามันอยู่ในคลิปของเก่าๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคะแนนของผมด้วยแต่ว่าไม่ได้มีผลเกี่ยวกับเรื่องของไลค์หรือเรื่องของยอดวิวนะครับอืมมันก็แต่ว่าผมก็จะลงช่องนี้เพราะว่าเออก็อยากให้ทุกคนติดตามอีกมุมนึงของผมที่ผมก็เรียนดนตรีอยู่ด้วยเนาะแล้วก็เอออยากจะมีทำเพลงออกมาแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่เขาให้ทำเพลง cover แล้วก็เป็นคะแนนเก็บอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปใหม่ๆที่ผมจะปล่อยลงอย่างเงี้ย ช่วงท้ายหรือว่าช่วงปิดเนี่ยผมก็จะเอา teaser ของเพลงที่ผมร้องเนี่ยเอาไปปล่อยไว้ให้ทุกคนได้ได้ยินกันแต่ว่าคลิปเนี่ยอาจจะยังไม่มี teaser เพราะว่าอาจจะตัดคลิปนี้ก่อนแล้วก็เอาไปปล่อยเอาแล้วก็อาจจะตัดคลิปเนี้ยปล่อยก่อน teaser นะครับ teaser อาจจะปล่อยทีหลังแต่ว่าไอ้คลิปน้ำหอมที่จะถ่ายต่อต่อไปเนี่ยก็จะมี teaser อยู่ด้วยนะครับก็รอติดตามกันได้แล้วกันครับยังไม่ขอบอกว่าเป็นเพลงอะไรแล้วกันครับรอติดตามเนาะตอนนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ